ทำไมต้องฝึกกรรมฐานครูบาการฝึกสมาธินั่นก็คือการให้เรามีสติผลของมันเป็นอย่างนั้น นะจ๊ะคือทั้งหมดทั้งมวลนั้นไม่ต้องการอะไร เขาก็ถามว่าครูบาครับจำเป็นไหมที่นั่งแล้วจะต้องไปเห็นนั่นเห็นนี่ ต้องอะไรถอดกายทิพย์กายธรรมอะไรไม่รู้ว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นจะไปถอดกายไม่ใช่นั่งปุ๊บถอดกายนั่งไม่เห็นนั่นนี้ไม่ได้ต้องการไม่ต้องการให้นั่งแล้วให้เห็นอะไร ขอให้เห็นกรรมเห็นความ ตัวเองเนี่ยทำดีทำชั่วอะไรอยู่ในจิตในใจของตัวเองแล้วแก้ไขปรับปรุงตัวนี้เบื้องต้นการฝึกไม่ต้องไปนั่งเห็นอะไรหรอกในมันมืดเป็นปกตินั่นแหละขอให้มัน จิตมันผ่องใสใจให้มันสะอาดอย่างนี้ครูบาก็บอกนี่คือแนวครูบานะ ถ้าท่านผู้รู้มากกว่านั้นก็ขออภัยไว้หนึ่ง หนึ่งในวิธีการไม่ใช่ว่าทุกวิธีการอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งที่ปฏิบัติก็คือเอาเป็นว่า ไม่ได้นั่งเพื่อจะเห็นอะไรนรกสวรรค์เป็นเรื่องประกอบไปคนละเรื่องไปแต่ต้องการ ให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วปัญญามันเกิดนะก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลคือความเป็นปกติเมื่อทุกคนเป็นปกติฟังธรรมเป็นปกติสวดมนต์เป็นปกติพิจารณาจิตใจดีงามเป็นปกติทำอะไรก็เป็นปกติหมดเนี่ย สมาธิมันเกิด มีความสงบจิตของมันเมื่อจิตมันสงบบ่อยๆพิจารณาปฏิบัติจิตไปปั๊บเนี่ย อะไรก็จะเกิดตามคือปัญญา นะเขาเรียกว่าศีลทานภาวนา ศีลทานทานก็คือการให้การให้นี่คือการลดความตระหนี่ การทำบุญนะการให้ว่าจะเป็นทานแก่สัตว์กับคนกับอะไรก็ตามแต่เป็นการลดตัวตนมานะของคนเราทุกคนมันมีหมดคือความอยากได้อยากมีเป็นเช่นการหาเงินหาทองมันเนี่ยหามากขึ้นมากขึ้นถ้าเราตระหนี่เราก็เราไม่รู้จักให้ไม่รู้จักแบ่งปันอันนี้จะทำให้เรากลายเป็นผู้สมผู้ทรัพย์แต่เรารู้จักแบ่งปันในสิ่งที่ดีและให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะการทำบุญในพุทธศาสนาเป็นการสั่งสมบุญบารมีเป็น ถุงข้าวถุง ห่อข้าวอันประเสริฐถุงปาถายะแต่ที่จะติดภพติดชาติตัวเองไปภพชาติอื่นทำให้เรามีเสบียงบุญไปเป็นการสะสมบุญตรงนี้นะจ๊ะเป็นการลดความตระหนี่ที่เราให้ทานเนี่ยลดก็คือเมื่อเราชนะใจตัวเองได้แล้วโอ้เราไม่มีความตระหนี่แล้วเราให้ด้วยความไม่เสียดายแต่การให้ต้องให้แบบฉลาดไม่ใช่ให้ไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้นะคิดก่อนที่จะให้บทเคล็ดลับนะจ๊ะ พระในบ้านของเรา คือบิดามารดา เราต้องทำบุญตรงนี้ ทำอย่างไรทานศีลภาวนาก็อย่าได้ขาด ให้ท่านได้กินในสิ่งที่ท่านไม่เคยได้กินที่ให้เหมาะสมไม่ถูกต้องนะจ๊ะอย่างนี้ด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเราก็อุปถัมภ์อุปถัมภ์ท่านให้ดีพ่อแม่เราถ้ามีชีวิตอยู่ให้ดีแต่ถ้าพ่อแม่เราละสังขารเสียชีวิตไปแล้วล่ะเราระลึกนึกได้เราอยากจะตอบแทนบุญคุณ ก็ทำคุณงามความดี ทานศีลภาวนาเหมือนกันแผ่เมตตาให้ท่าน แต่ถ้าสำคัญที่สุดก็คือถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่ดีที่สุดคือให้ท่านขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่โดยเฉพาะสำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งก็คืออภัยทาน อาจจะมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งคำพูดคำจาหนักเบาไปอะไรยังไง ไม่ถูกไม่ชอบไม่ควรด้วยประการใดกับบิดามารดาของเราแต่เราไปกราบท่านขอขมากรรมอภัยให้กันและกันท่านแม้ว่าท่านจะโกรธแก่ตามแต่แต่ว่าเราทำหน้าที่เราถูกต้องคือการขอขมาเราไม่เป็นเวรเป็นกรรมแล้ว ยกเว้นว่าเราได้ได้ทุบได้ตีได้ทำร้ายร่างกายได้ มีจิตอาฆาตพยาบาทรุนแรงอันนี้ก็กรรมเหล่านี้มันไม่สามารถอโหสิกรรมได้ อย่าเผลอเด็ดขาดทำร้ายบิดามารดาอย่าเด็ดขาด นะจ๊ะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นกรรมหนัก มันอโหสิกรรมไม่ได้ แต่แม้ว่าเราจะระลึกนึกได้ละแต่ก็ยังไม่ใช่อโหสิกรรมแต่ว่ายุติกรรม นะหยุดกรรมขณะนั้นไม่ให้ส่งผลได้เร็ว แต่คุณงามความดีที่เราทำอยู่นั่นแหละจะส่งผลทำให้เรานั้นมีเวทนาที่เบาบางลงไปแล้วก็ แม้แม้ว่า วิบากกรรมมาส่งผลกับชีวิตเราเราก็ตั้งสติรับมัน แล้วยอมรับกรรมนั้นโดยดุษฎี โดยเคารพในกรรม ยอมรับความเป็นไปมันโดยตั้งสติไว้สมมติว่ารู้แล้วอ่านะรถกำลังจะชนแล้วนะ พิจารณา ชนให้มีสติ หรือรู้ว่าเรากำลังจะตายแล้วนะ ตายให้มีสติ รู้ว่าเรากำลังจะเกิดอุบัติเหตุอะไรให้มีสติเพราะฉะนั้น อารมณ์กรรมฐานที่เราฝึกจิตปฏิบัติตนอยู่เสมอเนี่ยท้ายแห่งจิตเราคือต้องการให้เรามีสติทุกขณะจิตอารมณ์ใดเข้ามากระทบให้มีสติเสมอแม้กระทั่งวันหนึ่งเราต้องละสังขารหรือเสียชีวิตจากโลกนี้ไปถ้าเรารู้ว่ากำลังจะดับดับภพดับชาติหรือเสียชีวิตขณะนั้นให้มีสติรู้ว่านี่คือการลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเรา อ๋อสติก็คือระลึกถึงคุณงามความดีและเข้าใจว่านี่คือการตาย และโดยการไม่ไปติดที่เวทนาความเจ็บปวดรวดร้าวเหล่านั้นถ้าเราติดที่เวทนาเจ็บปวดรวดร้าวเราก็จะตกทุกขภูมิ ตกไปนรก แต่ถ้าเราลึกรู้อ๋อนี่เราจะตายใช่ไหมวินารู้ทันทีรู้มันจะตายละ บุญกุศลที่เรากระทำมาอธิษฐานจิตดีๆนึกถึงสวรรค์นึกถึงนิพพานเป็นต้นมันก็แวบขึ้นไปข้างบนเลย ตรงนี้สำคัญที่สุดเรียกว่าสติ ที่เราปฏิบัติมานะพุทโธเดินน้อยยกน้อยย่างน้อยเหยียบน้อยอันเนี้ย นี่นี่คือการฝึกเหมือนกับการเข้าสนามฝึก แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้จริงคือก่อนตาย ทุกคนสักกี่คนล่ะที่จะโอ้ยฉันจะตายแล้วนะฉันพุทโธพองหนอยุบหนออะไรกันไม่ค่อยมีโดยมากจะไม่ค่อยมี เพราะว่าเจอเจอทุกขเวทนาปวดสมมติปวดหัวอย่างไรเอาปวดหัวปวดหัวซะก่อนอันนี้ การเจ็บปวดเหล่านั้นทำให้เรามีจิตไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรแต่ละตัวแต่ละตนก็ปรากฏขึ้นมาเป็นวัวเป็นควายเป็นหมูเป็นหมาเป็นกาเป็นไก่ที่เราเคยทำร้ายร่างกายเขาในเวลานั้นจึงส่งผลให้เราเจ็บปวดขนาดนั้นภาพที่เราเห็นเราจะเห็น วัวควายภพชาติหนึ่งเราตีหัววัวมันบ้างนะภพชาติหนึ่งเราตีหัวแมวบ้างตีหัวหมาบ้างอันนั้นแหละทำให้เราแป๊บหนึ่งเราดับปุ๊บ มันลงไปทันทีกลายเป็นวัวเป็นควายเป็นไก่ตามที่เราเคยกระทำมา เพราะฉะนั้นเราต้องชนะใจตัวเองโดยการฝึกจิตให้มันมั่นคง นี่เป็นธรรมะที่ ฝึกจิตปฏิบัติมาที่ประสบพบเจอกับตัวเองจึงมานำมาบอกให้กัลยาณธรรมญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติตาม